สวัสดีค่ะทุกคน ทุกครั้งที่เห็น background อันนี้นะคะจะเป็นห้องประชุมของห้องแลบนะคะที่คุณสามีคุณสามีเขามีห้องแลบอยู่ที่นี่นะคะ แล้วคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาก็จะทำทดสอบอะไรเคมีของเขาก็ไม่รู้นะเพราะเราไม่ใช่สายนี้นะคะระหว่างที่นั่งรอเขาก็จะเล่นโน่นเล่นนี่ไปนะคะแล้วไปเจอพาสปอร์ตเล่มแรกของตัวเองนะคะโอ้ยตอนนั้นน่าจะอายุไม่เกินสิบห้านะคะพาสปอร์ตเล่มนั้นน่ะคือต้องไปค้นหามาเนื่องจากว่าตอนที่ไปขอวีซ่าถาวรคู่สมรสของอเมริกานะคะเขาจะให้เราเนี่ยอัปโหลดพาสปอร์ตของเราทุกเล่มนะทุกเล่มเข้าไปในระบบของเขาอเมริกามันเป็นอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคือคุณห้ามมีประวัติอะไรเลยนะคะและจินนี่ยังต้องไปขอเอ่อหนังสือรับรองความประพฤติที่ไต้หวันด้วยนะคิดดูทีสมัยนั้นน่ะเราอายุแค่ไม่ถึงยี่สิบเองนะคะอายุช่วงสิบห้าถึงสิบเก้าอ่ะช่วงนั้นจะอยู่ที่ไต้หวันค่ะไปเรียนม.ปลายที่นั่นนะคะเขาให้ไปขอหนังสือรับรองความประพฤติด้วยนะคะปกติเนี่ยในระบบนะคะเขาจะขอแค่ย้อนหลังห้าปีอ่ะแต่อันนี้คือย้อนหลังแบบเกือบยี่สิบปีอ่ะเนาะไม่เป็นไรอันนั้นก็คือเรียบร้อยไปแล้วล่ะตอนนี้ก็ถือใบเขียวอยู่นะคะแต่วันนี้จะมาเล่าเรื่องที่สมัยที่ไปเรียนไต้หวันนะคะอย่างเช่นพวกเราเนี่ยคือมาจากเมืองไทยใช่ไหมคะเราไปเรียนที่ไต้หวันเนี่ยคำถามแรกที่ทุกคนเจอเลยนะคิดว่าคนไทยทุกคนเจอหมดนะคะเวลาที่คุณไปอยู่ต่างประเทศนะ คุณขี่ช้างมาใช่ไหม ขี่ช้างนะคะคนต่างชาติเนี่ยเขาเข้าใจว่าเมืองไทยเนี่ยใช้ช้างในการสัญจรนะคะไม่เชื่อลองไปถามดูดิเจอถามอย่างนี้กันทุกคนน่ะนะคะพอเราก็จะแกล้งว่าเออใช่แล้วล่ะฉันขี่ช้างข้ามน้ำข้ามทะเลมาไต้หวันมันก็เชื่อนะคะอันนี้เลยเป็นเรื่องที่ขำๆนะคะนะที่เล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ช่วงระหว่างที่ไปเรียนเนี่ยมันก็คือตอนนั้นพวกเราอายุประมาณสิบสี่อ่ะขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะคะก็ไปกับเพื่อนๆนั่นแหละประมาณ สี่ห้า คนในหมู่บ้านนะคะเดี๋ยววันหลังก็เล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงได้ไปนะคะแล้วพวกเราก็คือพ่อแม่ก็มาส่งที่สนามบินนะไม่มีใครพาไปนะก็เด็กประมาณ สี่ห้า คนเนี่ยเราก็นั่งเครื่องบินไปนะตอนนั้นยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะพอเครื่องบินเริ่มบินเอ่อขึ้นน่านฟ้านะคะมองออกไปหน้าต่างคือร้องไห้นะคะ ถึงได้รู้ตัวว่าเอ้ยเรากำลังจะจากบ้านเกิดเราไปแล้วนะคะ จะไปอยู่อีกประเทศหนึ่งนะ พอไปถึงที่นั่นเนี่ยญาติพี่น้องก็มารับนะคะเพราะว่ายายยายจินนี่เนี่ยเขาอยู่ที่ไต้หวันนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เวลาที่จินนี่พูดถึงประวัติช่วงนี้จินนี่จะน้ำตาไหลจะร้องไห้นะคือมันเหมือนอะไรที่เราเคย เราเคยคิดถึงบ้านอะนะฮะทุกครั้งที่พูดถึงไต้หวันจะร้องไห้นะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยทุกปีจินนี่ก็จะกลับไปไต้หวันใช่ไหมฮะก็คือจะไปเยี่ยมคุณครูบ้างนะคะ แล้วทุกครั้งที่เราเราเดินไปเส้นทางที่ไปโรงเรียนนะคะ พอใกล้จะถึงบริเวณโรงเรียนนะน้ำตามันจะไหลนะก็จะนึกถึงตอนที่เรายืนอยู่หน้าเสาธงนะคะ โอ้ยตอนนี้ <laughs> พูดแล้วยังจะร้องไห้นะคะ แล้วโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงวันแม่ไงฮะ ทุกคนน่ะไต้หวันทุกคนน่ะยืนอยู่ วันแม่เขาก็ฟังเพลงไปเขาก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรมีแต่เราค่ะน้ำตาไหลเนี่ย ร้องไห้อยู่คนเดียวนะเพื่อนมันก็งงว่าเอ๊ะเอ๊ะ อีนี่มันร้องไห้ทำไมนะ คือถ้าคนที่ไม่เคย ไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวนะคุณจะไม่รู้นะคะอย่างเราเนี่ยก็รู้รู้เลยว่ามัน มันแบบ ถ้าถ้าเลือกได้นะจินนี่ไม่อยากจะส่งถ้าถ้าเกิดว่าจินนี่มีลูกนะจินนี่จะไม่ส่งเขาไปเรียนแบบนั้นนะถ้าคุณไปเนี่ยคุณก็ต้องไปอยู่กับเขาด้วยนะไม่งั้นเด็กมันแบบน่าสงสารนะฮะ คือหนึ่งคือถึงแม้ว่าที่บ้านเราจะพูดภาษาจีนนะเพราะเราเป็นจีนอยู่นานนะฮะ คือมันจะใกล้เคียงกับภาษาจีนกลาง เรื่องฟังอะไรก็คือไม่ไม่ค่อยมีปัญหา แต่เวลาเราไปอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยถ้าเราไปเรียนหนังสือนะคะอยู่ในโรงเรียนเนี่ย เวลาที่เขาพูดค่ะคือมันจะเร็วมากเราจะฟังไม่ทัน ปีแรกนะคะจินนี่บอกเลยว่า ปีแรกเนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาสอบเมื่อไหร่ คือเราก็ไปนั่งเรียนทุกวันใช่ป่ะเขาพูดแล้วเราก็คือรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะนะ แล้วเขาก็จะประกาศไปว่าเออวันไหนวันไหนสอบนะ คือเราฟังแต่ว่าเราไม่รู้ไงไม่รู้เรื่องอ่ะมันเหมือนไม่ไม่ได้ซึมเข้าไปในหัวค่ะ แล้วอยู่ดีๆคืออาจารย์บอกว่าวันนี้สอบนะ ทำข้อสอบผ่านปีแรก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื่องจากเราไม่รู้เรื่องไงคะเราฟังไม่ทันเราเรียนไม่ทันเขานะคะ ทุกวันที่กลับบ้านนะไม่เคยดูทีวีเลยนะคะปีแรกค่ะจินนี่จะนั่งทบทวนอ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือไปเรื่อยๆนะคะแล้วจินนี่ไปเรียนแบบโรงเรียนแบบเอ่อพาณิชย์อะนะคะ โรงเรียนเขาจะมีเปิดสี่สาขาวิชานะคะ แล้วที่ไต้หวันคือมันแปลกอย่างหนึ่งคือ คนที่เรียนโรงเรียนรัฐเนี่ยเขาถือว่าเป็นเด็กที่เก่งทุกคนจะแข่งกันสอบเข้าโรงเรียนของรัฐอย่างเดียวถ้าพวกที่เข้าเอกชนเนี่ยเขาถือว่าเป็นเด็กอีกเกรดหนึ่งนะคะ เวลาคุณไปสมัครงานนะเขาจะเลือกเด็กที่จบจากโรงเรียนรัฐด้วยนะคะแล้วโรงเรียนที่จินนี่เข้าเนี่ยมันจะเป็นโรงเรียนที่อยู่อันดับสองในเถาหยวนนะคะ เด็กที่นั่นคือสอบเข้าทุกคนเก่งหมดอะนะคะ สาขาที่ยากที่สุดคือบัญชีนะ ตอนนั้นที่ไป ที่ฝ่ายทะเบียนนะคะ พอไปถึงเขาบอกว่าเอ้ยคุณมาจากเมืองไทยเพราะเขาก็เขาก็รู้ว่าไอ้เด็กที่มาจากต่างประเทศเนี่ยมันจะอ่อนภาษาแล้วเรียนไม่ทันนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายๆของห้องกันหมดนะคะ พอจินนี่ไปถึงเนี่ยฝ่ายทะเบียนเขาบอกว่าให้จินนี่ไปเรียนเอ่อออกแบบเสื้อผ้าหรือไม่ก็คหกรรมเขาบอกอันนั้นมันง่าย แต่เราไม่ใช่ไงคะที่บ้านเราแบบเปิดร้านขาย เอ่อพวกขายของชำอ่ะเขาบอกว่าไม่เรียนไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องที่ว่าให้ไปออกแบบเสื้อผ้ามันมันไม่ใช่งานที่เราชอบนะคะ คหกรรมเราก็ไม่เรียนเพราะว่าเราไม่ชอบทำกับข้าวนะคะ ก็คือยืนยันว่าจะเรียนสาย บริหารธุรกิจนะคะสุดท้ายอาจารย์ก็คือต้องยอมอ่ะเขาก็ยอมให้เราลงเรียนบริหารธุรกิจนะคะ business นะคะเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ บริหารธุรกิจเนี่ยมันก็จะเป็นเด็กที่สอบเข้าเป็นอันดับที่สองของโรงเรียนนะก็คือกลุ่มแรกที่เก่งๆเนี่ยเขาให้เลือกบัญชีกลุ่มที่สองจะเป็นบริหารธุรกิจนะคะกลุ่มที่สามก็จะเป็นพวกออกแบบเสื้อผ้ากลุ่มที่สี่ก็จะเป็นคหกรรมเขาแบ่งตามนี้นะคะ ก็ได้ไปอยู่ในห้องห้อง A ของบริหารธุรกิจนะคะ ปีแรกก็อย่างที่บอกนะคะไม่เข้าใจสอบก็ไม่รู้เรื่องนะคะยังดีนะคะที่สอบได้ที่สี่สิบสาม นะ คือตอนนั้น รู้สึกว่าเอ้ยทำไม เราเราสอบได้ท้ายๆของห้องนะคะ อย่างเมื่อก่อนอยู่เมืองไทยอะตอนที่เรียนภาษาไทยอยู่ใช่ไหมจินนี่เป็นคนที่ไม่เคยทบทวนหนังสือนะ แต่เราอาศัยความจำดีไงคะเวลาคุณครูสอนนั้นเราก็จะจำเราก็จะฟังเขาตั้งใจฟังมันก็จะจำได้อะ เวลาสอบก็คือ เกรดก็ไม่ค่อยดีนะก็คือสาม สามจุดกว่าขึ้นไปอะแต่สอบได้ที่ ปีแรกสอบได้ที่สามของห้อง <laughs> เทอมที่สองสอบได้ที่หนึ่งของห้องนะ เกรดเฉลี่ยของเราไม่ได้ดีขึ้นแต่เป็นเพราะไอ้คนที่สอบได้ที่หนึ่งที่สองเกรดมันตกค่ะเราก็เลยได้ที่หนึ่ง <laughs> ตลกใช่ไหมคะ เออแต่พอไปไต้หวันคือโอ้ย my god นะฮะ ได้ที่สี่สิบ สี่สิบสามมั้งหรือว่าสี่สิบ สี่สิบหกหรือว่าสี่สิบเท่าไหร่คือท้ายๆของห้องอ่ะ ข้างหลังยังมีอีกคนไต้หวันอีกไม่กี่คนและคนสุดท้ายคือใครรู้ป่ะคนที่มาจากเมืองไทยเหมือนกันนะ พอปีที่สองปีที่สามเนี่ยก็คือเริ่มรู้เรื่องแล้วล่ะนะ ปีที่สามตอนที่จบเนี่ยสอบได้ที่สิบหกของห้องนะคือในตัว transcript ของเราเนี่ยเขาจะมีเขียนอยู่ว่าคุณเป็นลำดับที่เท่าไหร่ของห้องนะคะตอนนั้นรู้สึกว่าภูมิใจมากเลยนะคะคะแนนเราดีขึ้นดีขึ้นตามตามลำดับนะคะ แต่ก็คือเรียนแบบ เหนื่อยมากนะคะเพิ่งจะรู้สึกว่าการเรียนหนังสือมันต้องเรียนอย่างนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะจินนี่ก็ไม่กลัวอีกเลยนะคะเวลาไปเรียนที่ไหนเนี่ยมันจะรู้สึกว่าง่ายนะคะ อ่าไอ้ที่ไต้หวันเนี่ยก็คือเด็กจะบอกว่าเด็กมันเก่งกันทุกคนนะคะถ้าอยู่ในโรงเรียนเดียวกันเนี่ยมาตรฐานมันจะเท่ากัน คนที่ได้ที่หลังๆเนี่ย เขาสามารถที่จะเขาแค่ขยันนะมันอยู่ที่ว่าคุณขี้เกียจหรือเปล่าเตรียมตัวสอบมาดีไหมนะคะ ถ้าเขาขยันคือเขาสามารถสอบแข่งกับคนที่ได้ที่หนึ่งนะคะ อันนี้แหละคือความแตกต่างของคนไต้หวันนะคะ และยังมีอีกนะที่ไปเนี่ยนอกจากไอ้เรื่องที่คิดถึงบ้านนะคะเรื่องที่ การศึกษาของไต้หวันที่เน้นโรงเรียนรัฐบาลมากกว่าโรงเรียนเอกชนนะคะ ค่าค่าเทอมมันจะถูกกว่าเอกชนและคุณภาพเด็กมันจะดีกว่าเอกชนนะคะแล้วสามคือไอ้ความไม่รู้ของคนไต้หวันที่มันมาถามเราว่าขี่ช้างมาหรือเปล่านะคะ และอีกอีกข้อหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็คือ ไต้หวันนะคะสมัยที่จินนี่ไป เรียนนะก็คือยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ คนไต้หวันเขาจะกลัวแรงงานไทยนะที่ไปที่นั่นนะขณะเพื่อนของจินนี่นะเขามาบอกว่า อย่าไปใกล้คนไทยนะ อย่าไปใกล้พวกแรงงานไทยนะมันน่ากลัวเดี๋ยวมันจะฆ่าเรา รู้บอกว่าตอนนั้นจินนี่คิดยังไง นะจินนี่บอกเขา จินนี่บอกเขาว่า ทำไมคุณต้องไปกลัวคนไทยด้วยเขาก็คนเหมือนคุณมีหูมีตามีจมูกมีปากเหมือนคุณทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเขามาจากประเทศที่ต่างกันเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรต้องกลัวนะคะ คนไต้หวันเนี่ย เขาจะ คือ คือพวกนี้เนี่ยเขาจะประมาณว่า ถ้าผิวผิวแบบสีแทงหน่อยนะคะ หรือสีดำหน่อยนะเขาจะกลัวกันนะฮะ แล้วในโรงเรียนเนี่ย ถ้าอยู่โรงเรียนไทยถูกไหมสมัยที่เราอยู่เมืองไทยเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยเวลาเราจะไปโรงเรียนเราต้องรีดผ้าใช่ป่ะ โอ้โหไปไต้หวันแล้วนี่คือไม่เคยเห็นใครรีดผ้าเลยค่ะมีแต่พวกเราที่รีดผ้ามาโรงเรียนนะฮะเสื้อนักเรียนของเราจะดูดีตลอดนะฮะไอ้พวกไต้หวันนี่โอ้โหยังกับ เพิ่งรื้อออกมาจากลังอะนะที่นั่นก็จะมีฤดูไงฮะฤดูร้อนก็จะใส่เสื้อแขนสั้นนะฮะฤดูหนาวก็จะเป็นแขนยาวนะฮะ เปลี่ยนฤดูทีนะเห็นเลยโอ้โหเสื้อนี่ยับยังกับใส่ไว้ในลังมันไม่รู้กี่เดือนอย่างเงี้ยก็ดึงออกมาก็ใส่ไปโรงเรียนเลยนะฮะรองเท้าก็ไม่เคยซักนะฮะดำหมดนะคะถ้าสังเกตดูนะฮะเด็กนักเรียนมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเขา ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรและอีกข้อหนึ่งคือ รักแร้ก็ขนรักแร้ก็ไม่ไม่ถอน <laughs> อันนี้คือสมัยที่พวกเราเรียนที่นั่นนะพวกเราเวลาเจอกันพวกเราก็จะเมาส์กันเรื่องนี้ค่ะอู้ดูสิขนรักแร้มันนะไม่ถอนนะ พอยกมือขึ้นก็คือเห็นแล้วอ่ะนะ อย่างกับหนอนวิ่งอยู่นะคะ อันนี้แหละที่มันเป็นความแตกต่างของวัฒนธรรมอะที่นั่นคือเขาจะไม่ถือไงฮะ แต่คนไทยคือไม่ได้ถูกไหมเออ มันตลกอะตรงนี้ค่ะ คือสิ่งที่ไต้หวันสอนจินนี่ก็คือ คุณครูที่นั่นดีนะคะ อย่างพวกเราเนี่ยเป็นนักเรียนที่มาจากเมืองไทยนะคะ เรียนไม่ทันเพื่อนอยู่แล้วล่ะนะ คุณครูฝ่ายแนะแนวอ่ะเขาจะให้พวกเราเนี่ยนักเรียนที่มาจากประเทศไทย ประเทศพม่า ประเทศเกาหลี มันจะมีประเทศจากแอฟริกาด้วยนะคะทุกคนอ่ะไปที่ห้องแนะแนวค่ะ คุณครูก็จะมาติวเรื่องภาษาจีนให้นะ แล้วนี่แหละเป็นสาเหตุที่จินนี่สามารถสอบภาษาจีนได้เกรดเฉลี่ย สี่ ขึ้นไปนะ เราก็จะได้เงินมา หนึ่งพัน บาทนะคะทุกปีนะ แต่แต่ก็ยังดีนะ ที่ตอนที่จบเนี่ยพอดีมีรุ่นน้องอีกคนหนึ่งนะคะเขามาจากพม่าโอ้โหเด็กพม่าคนนี้เก่งมากนะคะสอบเขาอยู่เอ่อเขาเรียนสาขาบัญชีนะฮะมาถึงปีแรกคือสอบได้ที่หนึ่งของห้องอะนะแบบทั้งโรงเรียนอะตกใจว่า เอ้ย มันไม่เคยมีนักเรียนต่างชาติที่ไหน มาถึงแล้วสอบได้ที่หนึ่งของห้องนะคะไอคนนั้นเป็นคนแรกนะ และเป็นปีที่สามของจินนี่ที่ใกล้จะจบแล้วค่ะ แล้วตอนนั้นคะแนนเราก็ดีขึ้นนะคะได้สิบหกก็ยังถือว่าไม่อายขี้หน้าชาวบ้านเขา และการที่ไปเรียนไต้หวันนะก็ทำให้จินนี่รู้ว่า ฉันเป็นคนไทยโดยสัญชาตินะฮะ ถึงแม้ว่าจะดูหน้าจีนๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลาออกไปไหนนะถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนไทยไม่มีใครเชื่อนะ เพราะว่าจินนี่แบบหน้าเธอออกจีนมากอะนะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าก้าวแรกที่ไปถึงที่นั่นน่ะทุกคนเขาจะแบ่งจินนี่ว่าเธอเป็นคนไทย เธอมาจากเมืองไทย เราถึงได้นับตั้งแต่นั้นมานะคะ รู้เลยว่าฉันเป็นคนไทย โอเคนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างอื่นให้ฟังค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ